สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มาทำความสะอาดที่หลับที่นอนพี่แซมนะครับยามเช้านะครับ ความสะอาดนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมทุกวัน เข้ามาก็ ยังสั่งหันได้นะครับ ก็เลตามองเหมือนเดิม สายตานะครับ ดูสายตา สายตานี่จ้องมองคนตลอดเลย เลเล เลตามองนะครับ โอ้ คือเตะเกาะเนาะเหมือนหน้าหนาวนะครับวันนี้ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น <coughs> อากาศเย็นเหมือนกันหน้าหนาวนะครับ รอนะครับ อีกคนหนึ่งก็กวาด อีกคนหนึ่งก็นั่งล่อ เอาหญ้าล่อนะครับ ให้เขาหัน ไปทางอื่นนะครับ จะได้กวาดง่ายๆเพื่อความปลอดภัย ยังอ้วนอยู่นะครับ ยังอ้วนมากนะครับ ยังเต็มบึ๊บอยู่เลย
เรามาจากมันกระปัง
<laughs>
เมื่ออะไรไปช่อนน่ะ
อืม
ใหญ่แต่หัวเนาะ
จะหัวตัวเดียว
บ้านก็มินเนาะ
เนาะ แต่งายาว
เออ ไป เออ เออ เออส่วน
เฮ้ยน้อย ไม่เอา
เออ คอยมาเก็บที่ช้าง
โอ้ยพามันมาทำอะไรเห็นวะ นะครับเพื่อนอันเยอะแยะเลย
เออ
เขาไม่กลัวช้างนะ
ยัง
เก่งกว่าพวกเรานะครับเข้าหาช้างได้นะเตอร์
ไปหมาไหมครับ
เข้าหาช้างได้สบาย
อืม ครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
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 เออขับแล้วได้กินเนาะ
เก็บมา เก็บออกที่ไม่ตายนะผม
ตาเหลือกเลยอะ ให้เก็บตาเหลือกเลยนะครับ
เป็นการนี้กันเลย
ให้เก็บตาเหลือกเลยขนาดมีเหล็กกั้นนะ มีเหล็กกั้นนะครับนะขนาดมีเหล็กกั้นนะ
เด็กกันเขาก็ไม่ได้จับเล็กเนาะ
จับมือคนเหรอ โอ้ยเจ้านี่
เขาถามว่าเจ้ามายัง
นี่เนาะ นี่นะครับ หน่วยลาดตระเวน องครักษ์องครักษ์ องครักษ์ ล้างคอก ฉีดล้างคอกทำความสะอาด ใจเย็นพี่แซมใจเย็นครับไปทำความสะอาดคอกให้
เห็นไปเรือ เห็น
จะได้หลับนอนสบายสบาย ดูนะครับน้องหมาเดินผ่านเดินอะไรเฉยนะ ยืนเล่นเฉยอ่ะโอ้แต่เป็นช้างที่บ้านเด้อปลิ้วปลิ้ว <coughs> เป็นช้างที่บ้านปลิ้ว กระเด็นรอย
แต่โพยังดีงานกระเด็นไม่มีหาย
เออ งากระเด็นมีหายหาเจอทุกชิ้นเนาะ
เออจริง
งากระเด็นไม่มีหายนะครับน้องอันบอกผูกอย่างนี้
กินมอยนะไอ้
นิ่งเหรอ
อืมดู
เออนิ่งแล้วมียากินเนาะ
ไม่เหมือนเย็นเมื่อวานนะตอนเย็นอ่ะ
นิ่งแล้วมีหญ้ากินนะครับไม่เหมือนตอนไม่เหมือนตอนเย็นเมื่อวานนะ
เล่นนอนตัว
ตอนเย็นเมื่อวานรู้สึกว่าจะ อย่างว่าแหละอารมณ์ดีนะครับบางวันก็อารมณ์ดี บางวันก็อารมณ์ไม่ดีอ่ะเออ
ผมกำลังดี
อารมณ์แปรปรวนตามสภาพอากาศ อารมณ์แปรปรวนตามสภาพอากาศนะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ขนาดอากาศยังมีแปรปรวนนะครับเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนนะครับ ช้างเหมือนกัน มีอารมณ์แปรปรวนเหมือนสภาพอากาศนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
เขาจะไม่ใจอ่อนให้เราโบ้เนาะ
อืม
เจ้าเที่ยวพักไปว่าจะสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังเลย
เออ ใจแลกใจอ่ะ มันใจแลกใจแล้วป่ะนี่ นี่แหละรักเขามากเจ็บมากเขาว่า
ผมรักคนนะ
อืม รักเขามากเจ็บมาก รักมากเจ็บมากนะครับ ถ้ารักน้อยๆก็เจ็บน้อยๆ นี่ได้ผลของการรักเขา <laughs> ผลของการรักเขานะครับ
อาจจะรักเราก็ได้แต่เขาไม่อยากให้เราเดิน
เออ ผลของการรักเขา
เขาอาจจะรักเราก็ได้
เออ
อย่าให้เราลำบากดิ
แต่เขาไม่พูดเขาไม่รู้หรอ
ถ้าเขาพูดได้นะผมไม่เรียกหรอก
พูดได้ใครจะกล้าพูดกล้าเลี้ยงเนาะเสียงดังเนาะ ตัวใหญ่เสียงนี่คงแบบโอ้ เสียงมีโกกากโกกากกันแล้วตัวใหญ่ด้วยเนาะ
เราให้เตอร์เลี้ยงแล้ว
ตัวเขาใหญ่เนาะถ้าเรา ถ้าเขาพูดได้นะครับไม่มีใครกล้าเลี้ยงหรอก แล้วตาถ้าตาโตเท่าไข่ไก่อะโอ้ คิดดูสภาพนะครับ
ครับ
ขนาดพูดไม่ได้นะยังขนาดนี้ แต่พูดได้ขอกินทั้งวันนะ
ยำได้สิให้
ขอกินทั้งวันเสียงดังถึงสิบกิโลเลยมั้ง ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ขนาดคนตะโกนทีเสียงยังดังมากเลยอะ ช้างตัวใหญ่ขนาดนี้อะ
เล่นไป
เสียงจะดังขนาดไหนถ้าพูดได้
เล่นไปเลย เออมันง่ายดีไหม เห็นไหม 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 เออ
สั่งอยากจะไปนะครับแต่สายตาแล้วหนู
เห็นใหญ่
สายตาพิฆาต เอาละครับวันนี้ก็บรรยากาศภารกิจยามเช้าก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานช้างป่านะครับก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตนะครับจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ